สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโอกาสเดินทางมาที่วัดถ้ำเขาอีโต้อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาน้อมสักการะบูชาหลวงปู่เคนกันนะคะ เดี๋ยวไปเลยค่ะ
ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดถ้ำเขาอีโต้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป น้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงปู่เคนกันนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดถ้ำเขาอีโต้กันนะครับเดี๋ยวเราจะไป น้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงปู่เคนซึ่ง อดีตเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ จะเรียกว่าวิหารก็ว่าได้หรือว่าจะเรียกว่าถ้ำเดิมก็ว่าได้นะครับของหลวงปู่เคนวัดถ้ำเขาอีโต้นี้นะครับ ติดตามกันให้จบคลิปนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณถ้ำหลวงปู่เคนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปน้อมสักการะบูชาขอพรกันนะครับ
ตรงนี้เราอยู่ที่ถ้ำของหลวงปู่เคนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาน้อมสักการะบูชาหลวงปู่เคนด้วยกันนะคะ
ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณถ้ำหลวงปู่เคนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับหลวงปู่เคนกันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็ขอพรกันไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมา เยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับถ้ำหลวงปู่เคนที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาพูดคุยกับหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะครับเล่าเกี่ยวกับประวัติหลวงปู่เคนเล็กๆน้อยๆสักครู่หนึ่งนะครับ
นี่เขาพูดเลย
สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมภาพถ่ายของหลวงปู่เคนนะครับ เป็นภาพถ่ายเมื่อในอดีตนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเราก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมา นมัสการหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะครับ แล้วเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องประวัติเล็กๆน้อยๆสักครู่หนึ่งนะครับติดตามกันให้จบคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวต่อจากวัดถ้ำเขาอีโต้แล้วเราจะไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรากันนะครับ เป็นรายการหงสีพึ่งนะครับ นี่ก็คือบริเวณที่อยู่ในถ้ำของหลวงปู่เคนนะครับ บริเวณตรงนี้ก็เป็นลักษณะรอยพระพุทธบาทจำลองโบราณนะครับเก่าแก่มากเลย วันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณ วัดแห่งนี้นะครับวัดถ้ำเขาอีโต้นะครับจังหวัดปราจีนบุรี ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า พระสังฆจายนะแล้วนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับก็เป็นที่เก็บสรีระของ หลวงพ่อพันธ์นะครับ หรือว่าหลวงปู่พันธ์ สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากๆเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณในถ้ำหลวงปู่เคนเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็ ขออาราธนานิมนต์หลวงพ่อพระคุณเจ้าซึ่งเป็นเจ้าอาวาสนะครับปัจจุบันนี้และเล่าเรื่องราวกันเล็กๆน้อยๆนะครับตอนนี้อาจารย์หญิงก็จะมากราบนมัสการก่อนนะครับ
ขอกราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ
ครับแล้วต่อจากนี้ไปท่านผู้ชมนะครับแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและทุกคนมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า รูปเหมือนหลวงปู่เคนนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อท่านเจ้าวาดแล้วก็มีอาจารย์ชาตินะครับที่อยู่บริเวณตรงนี้ เดี๋ยวจะขอนิมนต์นะครับหลวงพ่อช่วยเล่าเรื่องราวนะครับตั้งแต่มาจำพรรษาอยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตั้งแต่พศสอง สองห้า
อ๋อสอง
ห้าสอง
สองห้านะครับพศสองห้า
สองห้าห้าสอง มา จำพรรษาที่นี่เพราะว่า พ่อพระครูสังกิตบริรักษ์
ค่ะ
อดีตเจ้าวาด วัดถ้ำไคโต้แล้วก็อดีตเจ้าคณะตำบลบ้านพระเขตสอง
ครับ
มรณภาพลงก็ว่าง ว่างจากเจ้าวาดพอดี พ่อครูรัตนสุทธิคุณ
ครับ
พ่อเป็นนิมนต์มาจากราชบุรี
อ๋อก็คือนิมนต์หลวงพ่อมาจำพรรษาอยู่ที่นี่มาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่นะครับ
ใช่ใช่
มาอยู่สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง
อ๋อ
ค่ะ
อ่าตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
อ่ะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองจนถึงปัจจุบันนี้นะครับปีพศหกหกนี้นะครับ
ก็เป็นปัจจุบัน เจริญพร ใช่
ก็นานพอสมควรแล้วนะครับ
ใช่
ก็แล้วหลังจากที่หลวงพ่อได้มาจำพรรษาอยู่ที่นี่แล้วบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเก่าๆของหลวงปู่เคนเนี่ยมากันตลอดไหมครับ
ก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆใช่
ครับก็ด้วยความศรัทธาและด้วยความที่ว่ามีความเคารพนับถือหลวงปู่นะครับก็จึงมากันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
อ่า อ่าเจริญพร
ครับแล้วอดีตที่ผ่านมาหลวงปู่เคนเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างไรครับที่ มีลูกศิษย์หาเนี่ยมาให้ความเคารพนับถืออย่างมากมาย
ยังศักดิ์สิทธิ์ทางด้านเมตตา ให้ความอนุเคราะห์
จ้ะ
สงเคราะห์แก่ญาติโยม
จ้ะ
ที่ที่มาหาหลวงปู่ ตั้งแต่อดีต ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็มาเรื่อย
ก็ตอนนี้มีเอ่อได้ข่าวว่า เอ่อหลวงปู่เสิร์ชเออปู่เสิร์ชอะนะคะ
ๆใช่
จะเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิเลยที่ว่าเป็นลูกศิษย์คนสุดท้ายใช่ไหมคะ
อ่าใช่ ใช่เจริญพรเจริญพร
ยังอยู่ใช่ไหมคะ จ้ะ
อ่า
ตอนนี้ก็คือเอ่อจะเดี๋ยวจะมีการไปหุงสีผึ้งที่วัดวังสินนท์ใช่ไหมคะ
อ่าเจริญพร
ค่ะ
ครับก็
อำเภอบ้านโพ
จ้ะ
อำเภอบ้านโพ
ครับ
จังหวัดฉะเชิงเทรา
ค่ะ
ครับ
อ่า
ก็แสดงว่าในปัจจุบันตอนนี้ก็คืออ่าลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงปู่เคนนะครับ
ศิษย์
ค่ะ
ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ฆราวาส อ่ามีชีวิตอยู่
เป็นฆราวาส
เป็นฆราวาสนะครับก็ได้
ค่ะ
นี่คือ
ข่าวว่ามีอายุถึงเก้าสิบกว่าแล้วนะครับ
อ่าใช่เจริญพร
ครับก็ถือว่า
เจริญ
ท่านเนี่ยอายุมากจริงๆนะครับแล้ว ก็ยังได้ข่าวว่าท่านยังแข็งแรงนะครับ
แข็งแรงเจริญ
แล้วก็ยังต้อนรับขับสู้ลูกศิษย์ลูกหามีการลงนะเมตตามหานิยมนะครับ
ใช่เจริญพร
สืบสานจากหลวงปู่เคนนะครับ
ใช่พรตั้งแต่ วันพฤหัส
ค่ะ
ทุกพฤหัส
ทุกพฤหัสนะคะ
ตั้งแต่เช้าไปจนถึง ถึงประมาณห้าทุ่มกว่า
ค่ะ
ครับ
ห้าทุ่มกว่าไม่เกินเที่ยงคืน
ใครสนใจก็ไปลงนะได้
ครับ
อ่าไปลงหน้าหน้าทองกับปู่เสริฐมากสวัสดิ์ได้ที่อบต
ครับก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับ
อบต
วัดคลองนาคลอง
บ้านนา
ครับ
นาเนาะ
คลองนาคลองนาอบต
ครับ
จ้ะ
คลองนา
สำหรับท่านผู้ชมนะครับและเพื่อนๆทุกคนที่มีความสนใจนะครับต้องการอยากลงนะเมตตามหานิยมนะครับก็ไปที่ปู่เสือได้เลยนะครับ
ค้าขายทำมาหากินกัน ทุกสิ่งทุกอย่างเลยทำมาหากินไม่ดีไปเจริญไปลงนะเนาะ
ที่อ่า ครับไปที่บ้านหนองคองนานะครับอ่าอยู่
อ่า
หรือจะมาที่วัดถ้ำไก่โต้ก็ได้
ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ครับหรือว่า
มาที่วัดถ้ำเขาโต
ที่
ท่านใดมีความศรัทธาที่วัดนี้ก็มาหาหลวงพ่อพระคุณเจ้าได้เลยนะครับ
จ้ะหรือจะมาทำสังฆทานจะมาทำบุญสร้างกุศลกับหลวงพ่อนี่ก็ได้ท่านมีหมามีแมวมีทั้งหมาทั้งแมวอยู่ <laughs> หลายตัวอยู่
ครับก็ รายการบุญที่เราเดินทางเข้าวัดเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะหลักๆนะครับทำบุญถวายสังฆทานทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์นะครับ
เออเจริญพร
ค่ะ
หรือว่าเป็นรายการบุญต่างๆก็มาได้เลยครับทุกวันที่วัดถ้ำเขาอีโต้แห่งนี้นะครับ
ค่ะ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเพราะว่าความเป็นมาของหลวงปู่เคนนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับปัจจุบันนี้ถ้าเราย้อนไปถึงอดีตตอนที่หลวงปู่เคนยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็มีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยให้ความเคารพและศรัทธานะครับเป็นอย่างมากๆเลยเพราะว่าหลวงปู่นี้โด่งดังทางด้านเมตตามหานิยมใส่ค้าขายนะครับ
ค่ะแล้วหลวงพ่อได้ได้สืบสานคาถาเมตตามหานิยมจากหลวงปู่เคนใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
ใช่เดี๋ยวก่อน
โอ้ ญาติโยมตรงไหนมันต้องการลงนะเมตตามหานิยมมาหาหลวงพ่อได้เลย
ครับเพราะว่า หลวงพ่อท่านเจ้าวาดเนี่ยใจดีอยู่แล้วนะครับมี
หรือจะมา
ค่ะ
หรือจะมาบูชาวัตถุมงคล
เมตตาจริงๆ
อ๋อวัตถุมงคลก็มีนะคะ
หลวงปู่ได้
เอาแล้ววัตถุมงคลนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเหรียญหลวงปู่เคนตั้งแต่พศสองห้าศูนย์หนึ่งรุ่น
โอ
อ๋อ
แรกเลย
้รุ่นแรกเลย
เก่าแก่มากเลย
อ่ารุ่นแรกรุ่นแรกจนถึงรุ่นสุดท้าย
โอ้ค่ะ
อืมนั่นแหละมีอยู่ตอนนี้ก็มี
ค่ะ
ตอนนี้ที่วัดมี มีวัตถุมงคลรุ่นแรก แล้วก็รุ่นปีสองห้าสามแปด
ครับ
ค่ะ
ปิดทองฝังลูกมิตร
อ๋อ
วันนั้นปีสามแปดนั้นพิธีใหญ่มาก
ครับ
ค่ะ
เพราะเกจิเกจิทุก ทุกรูปที่อยู่ในจังหวัดปราจีนบุรีมาพุทธาภิเษกที่นี่ทั้งหมด
โอ้มาเลยมาพุทธาภิเษกเลย
ครับ ก็ถือว่ามีความเข้มขลังอย่างมากเลยนะครับ
ใช่ เจริญพร
ครับไม่ฉะนั้นพี่ๆน้องๆครับและท่านผู้ชมและสาธุชนทั้งหลายนะครับที่ มีความสนใจและติดตามอยู่ในขณะนี้ติดตามเรามาเลยนะครับที่วัดถ้ำเขาอิโต้จังหวัดปราจีนบุรีนี้นะครับ
ค่ะมาก็ต้องมาเจอมาเจออาจารย์ชาติก่อนเราต้องไปเจอหลวงพ่อ
ครับ ครับวันนี้วันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมานะครับกราบนมัสการขอพรกับ หลวงปู่เคนและหลวงพ่อท่านเจ้าวาดแล้วนะครับวันนี้เราได้ความสุขเต็มๆเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวต่อจากนี้ไปติดตามชมกันให้จบคลิปนะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอำเภอบ้านโพวัดดอนศรีนนท์เป็นรายการหุงสีพึ่งนะครับ
ค่ะ
อ่ะช่วงนี้เราคิดว่าเรากราบลาหลวงพ่อพระคุณเจ้ากันก่อนเลยดีกว่านะครับ อ่ะช่วงนี้เราก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปต่อเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ พวกเราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณกุฏิหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะครับเรามาเยี่ยมชมเหรียญกันนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่เคนนะครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่งนะครับ อ่าอยู่ถึงปัจจุบันนี้ก็ หกสิบกว่าปีขึ้นไปแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจต้องการอยากเช่าบูชาเหรียญและผ้ายันปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่งก็มาที่วัดถ้ำเขาอิโต้ได้ทุกวันเลยนะครับ นี่ก็เป็นผ้ายันของหลวงปู่เคนนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ คุ้มครองป้องกันปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันอันตรายนะครับเมตตามหานิยมการค้าการขายตรงนี้โอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ สำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ไปที่วัดดอนศรีนนท์เป็นรายการหุงสีพึ่งเป็นสีพึ่งเมตตามหานิยมนะครับทางการค้าการขายการเงินการงานการอะไรต่างๆทั้งหมดนี้ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับติดตามกันนะครับ แล้วก็สำหรับ ช่วงนี้ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับเราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณกุฏิหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญถวายสังฆทานกันอย่างไม่ขาดสายนะครับ และเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปที่ฉะเชิงเทรากันนะครับติดตามชมกันให้จบกันแล้วกันนะครับ สาระดีๆมีประโยชน์อยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไซนะครับไซการค้าการขายสำหรับท่านที่มีโอกาสก็เดินทางมาเช่าบูชากันนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณฐานหินนะครับเป็นหินลักษณะกลมๆนะครับเมื่อสมัยที่หลวงปู่พันธ์นะครับ พระเกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่งนะครับที่ ท่านได้มรณภาพไปนานแล้วเมื่อสมัยท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านชอบดูหนังตะลุงนะครับ สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่หลวงปู่นะครับได้นั่งดูหนังตะลุงเป็นประจำและก็ตรงด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นที่ตั้งโรงหนังตะลุงนะครับ แล้วก็บริเวณซีกขวามือนี้ก็เป็นกุฏิเก่านะครับ อของหลวงพ่อแสวงนะครับ แล้วหลวงพ่อแสวงนี่ก็มรณภาพไปนานแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าสามพระเกจิอาจารย์เลยนะครับก็ได้มรณภาพลงที่นี่นะครับ ปัจจุบันนี้สรีระของหลวงปู่พันธ์ก็ยังอยู่ในถ้ำนะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีจิตศรัทธานะครับต้องการร่วมทำบุญกับทางวัดถ้ำเขาอิโต้ ก็เดินทางกันมาได้ทุกวันเลยนะครับ เพราะว่าสถานที่ของวัดถ้ำเขาอิโต้นี้เป็นวัดเก่าวัดแก่วัดโบราณโบราณเลยนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับสถานที่ตรงนี้ วันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆนะครับ สถานที่ตรงนี้ก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมา น้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงปู่ทุกวันเลยนะครับที่บริเวณตรงนี้ในถ้ำนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นรูปลักษณะไทรนะครับเป็นสัญลักษณ์นะครับ อตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆติดตามกันให้จบคลิปนะครับวันนี้เราก็มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยียนที่สถานที่ของวัดนะครับนี่ก็มาอยู่ที่โบสถ์แล้วนะครับ โบสถ์หลังนี้ใหญ่มากนะครับแล้วก็มีความสวยงามมากงดงามจริงๆเลยครับ สำหรับท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ถูกใจแล้วนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงด้วยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดดอนศรีนนท์อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะได้เข้าสู่พิธีการ หุงสีผึ้งกันนะครับ แล้วเพื่อนๆและท่านผู้ชมก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆครับชมกันให้จบคลิปเพราะว่ารายการนี้ เป็นรายการสำคัญเลยนะครับเพราะว่ารายการหุงสีผึ้งนี้ หายากมากเลยครับหาดูได้ยากจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยมีใครทำกันนะครับ เพราะว่าการหุงสีผึ้งนี้ใช้มวลสารทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดนะครับ เป็นเนื้อว่านหรือว่าสมุนไพรต่างๆทั้งหมดเป็นว่านหนึ่งร้อยแปดกว่าจะหาได้ไม่ใช่ของง่ายเลยนะครับเพราะว่า สีผึ้งเมตตามหานิยมนี้ก็สืบสานมาตั้งแต่สมัยครั้งที่หลวงปู่เขนวัดทับเขาอิโต้นะครับท่านก็ได้ทำกันมานะครับจนถึงปัจจุบันนี้ ก็มีปู่เสริฐนะครับที่เป็นลูกศิษย์เอกลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงปู่เคน ซึ่งเป็นฆราวาสนะครับยังมีชีวิตอยู่อายุเก้าสิบสามปีเต็มนะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ารายการนี้นานๆจะมีให้ดูกันสักครั้งนะครับ อ่าก็ได้นิมนต์ หลวงพ่อพระคุณเจ้านะครับมาเจริญพุทธมนต์เพื่อให้เป็นสิริมงคลด้วยนะครับวันนี้ก็มีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาก็เดินทางกันมาหลายที่นะครับมาจากต่างจังหวัดหลายที่ นี่แหละครับคือปู่เสริฐนะครับที่ เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เคนมีวัยถึง เก้าสิบสาม ปีแล้วนะครับ วันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางด้านด้นกันมาถึงที่นี่นะครับพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมา เยี่ยมชมนะครับ ลูกศิษย์ที่เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงปู่เคนนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ ทางปู่นี้ก็พยายามสืบสานนะครับ พยายามเผยแพร่ทางด้านวิทยาคมให้แก่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาเพื่อที่จะได้อนุรักษ์และสืบสานกันต่อไปนะครับ ของทุกอย่างขึ้นอยู่กับความศรัทธานะครับและความเชื่อ ถ้าเรามีความศรัทธาและมีความเชื่ออะไรก็เชื่อมั่นอะไรก็ดีทั้งนั้นนะครับถ้าเราเชื่อมั่นแล้วอะไรก็ดีทั้งนั้นนะครับ เอ่อวันนี้ผมอาจารย์นัทก็ พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ เดินทางมาอยู่ที่วัดดอนศรีนนท์แห่งนี้ นะครับตอนนี้ก็ ทางปู่ก็ ใกล้จะถึงเวลานะครับ ที่จะปลุกเสกสีผึ้งนะครับ ติดตามชมกันไปเรื่อยๆครับสำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องนะครับประชาชนเดินทางมา ร่วมพิธีการก็พอสมควรนะครับวันนี้ก็นำอาหารหวานคาวมา ถวายแด่พระคุณเจ้ากันนะครับตอนนี้อาจารย์หญิงและเพื่อนๆทุกคนก็ มาอยู่ที่บริเวณพิธีการตรงนี้นะครับ ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากลงนะเป็นเมตตานะครับเพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะครับถ้ามีความศรัทธาและมีความเชื่อนะครับก็ขอเชิญนะครับ เดินมาที่เดินทางมาที่ บ้านคลองนานะครับจังหวัดฉะเชิงเทราก็อยู่ไม่ไกลจาก วัดใหม่พรหมสุวรรณนะครับ นี่ก็เป็นปู่ฤาษีนะครับ อันนี้ก็อายุ เจ็ดแปดสิบ แล้วนะครับ ทางด้านวิทยาคมเมตตามหานิยมนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะว่าปู่ฤาษีนี้ท่านจะประจำพำนักอยู่ที่อำเภอสนามชัยเขตนะครับ ของจังหวัดฉะเชิงเทรา ตอนนี้ก็เริ่มพิธีการแล้วนะครับเริ่มพิธีการหุงสีผึ้งแล้วนะครับ เพราะว่าสีผึ้งนี้ทำจากสีผึ้งบริสุทธิ์นะครับทำจากขี้ผึ้งบริสุทธิ์ แล้วก็ผสมมวลสารหนึ่งร้อยแปดนะครับ สำหรับสีผึ้งนี้เป็นสีผึ้งที่ สืบสานวิชาการมาจากหลวงปู่เคนนะครับ ถ่ายทอดกันมารุ่นต่อรุ่นนะครับจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับลูกศิษย์เอกที่เป็นฆราวาสของหลวงปู่เคนก็คือปู่เสริฐนะครับ ทางด้านวิทยาคมหรือว่าทางด้านวิชาอาคมนี้เข้มขลังมากเลยนะครับ เพราะว่าปู่นี้เป็นผู้ทรงศีลนะครับ ทรงศีลอย่างเคร่งครัดเลยนะครับ ท่านบอกเลยว่าคนที่จะเข้ามาเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เคนหรือว่าเป็นลูกศิษย์ของท่านเนี่ย ต้องเคร่งครัดในศีลห้านะครับ ปฏิบัติธรรมแต่สิ่งที่ดีๆปฏิบัติธรรมแต่สิ่งที่ถูกต้อง แล้วชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองนะครับท่านบอกไว้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับท่านใดมีความสนใจนะครับก็ มากันได้เลยนะครับตอนนี้ปู่ก็ใกล้จะเดินทางกลับแล้วนะครับตอนนี้ปู่กำลังจะประพรมน้ำมนต์ให้กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเพื่อให้เป็นสิริมงคลนะครับ นี่แหละครับคือปู่เสริฐ มีอายุถึงเก้าสิบสามแล้วนะครับ ท่านยังเดินได้ยังไปได้ยังแข็งแรงนะครับ เอาละครับตอนนี้ท่านก็ประพรมน้ำมนต์ให้เป็นสิริมงคลนี่ก็คือ สีผึ้งนะครับ ที่เคี่ยวแล้วนะครับทำแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังตักใส่ตลับเพื่อจะจ่ายแจกให้ลูกศิษย์นะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บ้านปู่เสริฐเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็มีบรรดาลูกศิษย์ลูกหา มาลงนะเมตตามหานิยมลูกศิษย์ก็มาคอยกันทั้งวันนะครับเยอะทั้งวัน หลักๆก็คือการลงนะเมตตามหานิยมของปู่นี้ก็คือวันพฤหัสนะครับ สำหรับท่านใดมีความต้องการด่วนนะครับหรือว่าต้องการที่เร็วหรือว่าท่านไม่มีเวลาหรือเวลาน้อยก็มาวันธรรมดาได้เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วการลงนะตรงนี้ให้เป็นเมตตามหานิยมเป็นสิริมงคลก็ต้องเป็นวันพฤหัสวันครูนะครับ นี่ก็คือภาพการของ ปู่เสริฐนะครับที่ ลงหน้าที่หน้าผากนะครับ ลงที่ฝ่ามือ อ่าเรียกการเงินการทองโชคลาภหรือสิ่งต่างๆให้ไหลมาเทมาตามความเชื่อของ อ่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหากันนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อ่าเคยได้ยินข่าวคราวชื่อเสียงของหลวงปู่เคนวัดถ้ำเขาอิโต้นะครับถึงแม้ว่าหลวงปู่จะลาละสังขารไปนานแล้วก็จริงนะครับ แต่ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่นี้ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วสำหรับท่านใดที่สนใจในการลงหน้าเมตตามหานิยม มาได้เลยนะครับ มาที่บ้านปู่เสริฐบ้านคลองนานะครับ อยู่ใกล้ๆกับวัดใหม่พรหมสุวรรณจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ครับตอนนี้ปู่ก็ ประสิทธิ์ประสาทให้กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหานะครับ สำหรับดอกบัวที่นำมาถวายนี้ก็เดี๋ยวจะนำไปถวายให้กับหลวงพ่อเคน